ดูดวงชาวราศีพฤษภ ยักษ์กินเสือถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้ทำสิ่งนี้ ดวงชะตาตกตำแหน่งยักษ์กินเสือท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะผมเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนท่านเป็นเสือนะผมยักษ์มากินเสือแปลว่าดวงท่านใหญ่แต่ก็โดนจัดหนัก ถ้าดวงใหญ่แล้วโดนจัดหนักอย่างนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อ แล้วผมเปรียบเสมือนอะไรโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่านทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเหมือนจะดีแต่โดนกินเข้าไป โดนกินเข้าไปเป็นยังไงก็โดนอมเอาไว้อะแล้วผมจะรวยไหมล่ะแล้วผมโอ้โห คนนู้นคนนี้ทักว่าฉันจะเป็นเศรษฐีคนนี้คนทักทักว่าฉันจะเป็นอภิมหาเศรษฐีจะร่ำรวยดูจากโงเ่เฮงหน้าตาดูจากเงินทองแล้วรวยชัวร์ๆโอ้โห หมอดูทักว่าฉันจะเป็นเศรษฐีเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้อภิมหาเศรษฐีแล้วรวยไหมล่ะ มันไม่ใช่หมอดูทักผิดครับหมอดูไม่ได้ทักผิดเขาทักตามตำราที่เขาเรียนมานะหมอดูเขาไม่มั่วเขาไม่กล้ามั่วแล้วนะผมสิ่งเหล่านี้มั่วไม่ได้นะเรื่องการดูดวงมั่วไม่ได้นะหมอซันย้ำก่อนนะ แล้วพวกนี้นะเขาดูเขาทักตามตำราที่เขาเรียนมาไม่มีใครหรอกยังไม่อยากให้ตัวเองแม่นไม่อยากให้ตัวเองเก่งหมอดูก็อยากเก่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ทักตามตำราแต่ทำไมดวงท่านไม่เฮง ถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งให้ทำสิ่งนี้แล้วผมก็ท่านก็ต้องเปิดดวงชะตาท่านเองด้วยใครทักว่ารวยแล้วรวยไหมล่ะก็โดนมันยักษ์มันกินเอาไว้ไง แล้วผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงดีแต่โดนปิด นะผมแบบนี้ก็ได้แล้วผมถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านลองดูสิแล้วผมบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มเขาไม่ให้ท่านเสวยสุขง่ายๆหรอกเพราะฉะนั้นท่านสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือหนีกรรมคือสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสร้างวาสนาทำบุญทำทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นเร่งรีบครับ บอกได้เลยว่าบุญเนี่ยแหละเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในการแก้ นะครับถ้าท่านมาถามกับหมอดูมาคุยกับหมอดูหมอดูก็จะบอกให้ไปทำบุญ ครับบุญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแก้ครับผมอะไรแก้ได้ดีที่สุดบุญนะครับพอบุญเสร็จปุ๊บเป็นปัจจัยให้ท่านได้เจอครูบาอาจารย์ได้เจอคนนู้นได้เจอคนนี้ได้ไปอาบน้ำมนต์กับคนนี้ได้ไปเจอกับคนนี้ ครับผมโอ้โหเกิดความแช่มชื่นดวงเปิด ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบุญเป็นปัจจัยเป็นสะพานเป็นตั๋ว เป็นตั๋วนำพาซึ่งความประสมเร็จให้ท่านรอดพ้นเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับก็ได้นะเรื่องราวอาถรรพ์ถ้าไม่มีบุญบุญจะนำพาไปเจออาจารย์ไหม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ตกตำแหน่งแปดไม้เท้า ครับผมดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ถ้าผมดวงชะตาของท่านดีมากๆบอกไว้เลยชาวราศีพฤษภดวงดี ดวงเป็นเสือ แต่ระวังยักษ์กินเสือต้องรีบทำ ครับรีบทำสิ่งนี้ก็เร่งมันทำบุญกุศลวาสนาอธิษฐานจิตดีๆ ครับผมสิ่งต่างๆสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรสิ่งไม่ดีจงออกไปหมดไปสิ้นข้าพเจ้าไม่ต้องการนะผมข้าพเจ้าต้องการเพียงอย่างเดียวต้องการแต่บุญกุศลวาสนานะผมเข้าสู่นะผมคุณงามความดีเท่านั้น นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆยังตกตำแหน่ง The World ดวงแบบนี้เป็นไงครับผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค รวยไหมแบบนี้ถือว่ารวยไหมรวยสิครับตกตำแหน่งที่ดีทำไมจะไม่รวยล่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นไงนะผมใครบอกว่าฉันจะรวยเป็นเศรษฐีโง่เฮงแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ นะผมแขนนี่มันแหลมเจียมเจียมโอ้โหตรงกันไปหมดเลย นะผมมันดีกันไปหมดนะทักดีไปหมดแล้วรวยไหมล่ะไม่รวยเพราะฉะนั้นให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มแล้วท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเพียงแค่ท่านเข้าใจดวงชะตาของท่านเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะผมท้ายคลิปแล้วฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตา ราศีพฤษภเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ เมื่อพระอาทิตย์เคลื่อนผ่านเดือน ชาวราศีพฤษภจะพบว่าตนเองกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ดวงดาวได้จัดเรียงตำแหน่งในลักษณะที่จะนำพาพลังงานใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณทำให้เดือนนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะกำหนดทิศทางในอนาคต ดวงพุธหัสบดีที่โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวย จะส่งผลดีต่อการขยายขอบเขต และการเติบโตในหลายด้าน ขณะที่ดวงศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังเคลื่อนที่ในลักษณะที่จะเสริมเสน่ห์และเพิ่มโชคในเรื่องความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม การที่ดวงอังคารส่องแสงมาในมุมที่ท้าทาย อาจทำให้เกิดความเครียดเล็กน้อยในบางช่วง แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวออกจากโซนความสบาย และเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ ๆ ด้านการงานก้าวสู่ความสำเร็จใหม่ การเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้า ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หากคุณเป็นพนักงานในองค์กร อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง การเพิ่มเงินเดือน หรือการมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับเสนอให้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมที่ใหญ่ขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขยายกิจการ การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ หรือการเปิดตัวสินค้าและบริการใหม่ ดวงดาวบอกแล้วถึงโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ ที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน เช่น การร่วมมือกับบริษัทในต่างประเทศ หรือการได้รับการลงทุนจากนักลงทุนรายใหม่ ความท้าทายและการเรียนรู้ แม้ว่าโอกาสดีๆจะมาเยือน แต่ชาวราศีพฤษภจะต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่าง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เมื่อดวงอังคารส่องแสงมาในพลังงานที่เข้มข้น คุณอาจจะพบว่าภาระงานเพิ่มมากขึ้น หรือต้องเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อรองรับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณรับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ คุณอาจจะต้องเรียนรู้การบริหารทีม การวางแผนงบประมาณ หรือการใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ ในช่วงท้ายของเดือน คุณจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการได้รับยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา หรือการที่ธุรกิจของคุณเริ่มเห็นผลตอบรับที่ดีจากลูกค้า คำแนะนำของดวงดาวคือ ให้คุณรักษาความอดทนและมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำเพราะความสำเร็จที่แท้จริงกำลังจะมาถึง ด้านการเงิน ความมั่งคั่งและการลงทุน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนมีแนวโน้มที่ดีมาก ดวงพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวย จะนำพาโชคลาภและโอกาสในการเพิ่มรายได้ คุณอาจจะได้รับเงินโบนัสจากการทำงาน เงินปันผลจากการลงทุน หรือรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษที่คุณทำ ตัวอย่างเช่น หากคุณมีทักษะในการเขียน การออกแบบ หรือการสอน คุณอาจจะได้รับข้อเสนองานฟรีแลนซ์ที่ให้ค่าตอบแทนดี สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัว ยอดขายและผลกำไรมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือน เมื่อดวงศุกร์ส่งพลังงานบวกมาสนับสนุน ลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาใช้บริการและลูกค้าเก่าก็จะกลับมาซื้อซ้ำมากขึ้น การจัดการเงินและการลงทุน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว ชาวราศีพฤษภควรพิจารณาการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ ดวงดาวแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ ลงทุนและควรกระจายความเสี่ยงโดยไม่ใส่เงินทั้งหมดในที่เดียว ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะแบ่งเงินออกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในหุ้นที่มีความเสี่ยงปานกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในกองทุนรวมที่มั่นคง และ สามสิบเปอร์เซ็นต์เก็บเป็นเงินฝากสำหรับใช้ฉุกเฉิน อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะดวงอังคารอาจจะทำให้คุณมีแรงผลักดันในการซื้อของที่ไม่จำเป็น หากคุณวางแผนจะซื้อของราคาแพงเช่น รถยนต์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ควรรอจนกว่าจะผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้ว เมื่อพลังงานของดวงดาวเข้าสู่จังหวะที่เอื้ออำนวยมากขึ้น การชำระหนี้และการออม หากคุณมีหนี้สินค้างชำระอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้ด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณสามารถจัดสรรเงินส่วนหนึ่งมาชำระหนี้ได้มากกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาว การออมเงินก็เป็นเรื่องสำคัญ เช่นกัน แม้ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ควรตั้งเป้าหมายการออมให้สูงขึ้นด้วย เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ด้านความรัก ดอกไม้แห่งรักนางบาน สำหรับคนโสด การพบเจอใหม่ ชาวราศีพฤษภที่คนโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ ดวงศุกร์ดาวประจำราศีของคุณกำลังส่องแสงมาในมุมที่จะเพิ่มเสน่ห์และความน่าดึงดูดใจ คุณจะมีโอกาสได้พบกับคนที่น่าสนใจในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เช่น ในงานเลี้ยงของเพื่อน ในคอร์สเรียนใหม่ที่คุณสมัครเข้าไป หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณไปซื้อกาแฟประจำ ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจจะไปงานต้นงานของเพื่อน และพบว่าตัวเองได้นั่งโต๊ะเดียวกับคนที่น่าสนใจ การสนทนาเริ่มต้นจากเรื่องธรรมดา เช่น อาหารในงานหรือความสัมพันธ์กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่กลับพบว่าทั้งคู่มีสิ่งที่เหมือนกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความชอบในเรื่องหนัง ดนตรี หรือแม้แต่ความฝันในอนาคต ในช่วงกลางเดือนคนจะรู้สึกมั่นใจในตนเองมากขึ้นและกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการไปเดทการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรือการลองใช้แอปหาคู่ หากคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว สำหรับคนมีคู่ ความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่รักหรือแต่งงานแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการกระชับความสัมพันธ์และความเข้าใจกันมากขึ้น คุณกับคู่รักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวร่วมกัน การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน หรือแม้แต่การนั่งคุยกันในเรื่องลึกๆที่ไม่เคยคุยกันมาก่อน ตัวอย่างอาจเกิดขึ้น คุณกับคู่รักอาจจะเตรียมไปเล่นทัศทำอาหารร่วมกัน หรือไปเที่ยวที่ต่างที่ทั้งวันคู่ไม่เคยไปมาก่อน การได้ทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันที่ช่วยให้ความสนานและทางความทรงจำไปดีให้กับความสัมพันธ์ นอกจากนี้การต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ใหม่ร่วมกัน เช่นการหาทางในเมืองที่ไม่คุ้นเคย หรือการลองทำอาหารเมนูที่ยาก จะทำให้คุณได้รู้และเข้าใจกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือการวางแผนในอนาคตดวงดาวแนะนำที่คุณและคู่รักนั่งคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆเป็นปัญหาใหญ่ การสื่อสารที่ดีจะช่วยทำความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความรักและครอบครัวสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วได้มีลูกนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการขยายครอบครัวหรือการที่ลูกๆประสบความสำเร็จในการเรียนหรือกิจกรรมต่างๆ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะแน่นแฟ้นมากขึ้นและคุณจะรู้สึกอบอุ่นใจกับความรักที่มีให้กัน ในช่วงแรกของเดือนอาจจะมีการเฉลิมฉลองในกิจกรรมพิเศษให้ครอบครัว เช่นวันเกิดของสมาชิกในครอบครัว การเลื่อนชั้นของลูก หรือการรับข่าวดีอื่นๆที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน คำแนะนำเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและความเติบโตของชาวราศีพฤษภ ดวงดาวส่งสัญญาณว่านี่เป็นช่วงเวลาที่คุณควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะก้าวออกจากโซนความสบาย อย่าเกรงกลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะมันจะนำพาโอกาสและความสำเร็จมาสู่คุณ ในด้านการงานจงใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นจุดแข็งของราศีพฤษภเพื่อก้าวผ่านความท้าทายต่างๆไป ในด้านการเงินจงฉลาดในการจัดการและวางแผนระยะยาว และในด้านความรักจงเปิดใจให้กับความรักและความสัมพันธ์ที่งดงามที่กำลังรอคุณอยู่ จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากโชคเพียงอย่างเดียวแต่มาจากการเตรียมพร้อมในการใช้โอกาสที่เหมาะสม ดวงดาวได้จัดเตรียมโอกาสดีๆไปให้แล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือการที่คุณจะเอื้อมมือไปคว้ามันว่า